ครับก็สนุกสนานกันไปท่านก็นั่งยิ้มบางคนก็นั่งน้ำตาซึม ไอ้ผมก็เหนื่อยไปเถอะครับ อุ้ยงานเยอะจริงๆ ไหนจะเล่นละครไหนจะมาเป็นพิธีกรช่วยอีกเป็นอย่างนี้แหละครับแล้วปีนี้ค่าตรงค่าตัวก็ไม่รู้ว่ายังไงก็ไม่รู้เนี่ย ยังคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วลอยไปแล้ว ลอยไปอยู่กับครูเพลงสละมังน่ะ โอ้ก็ความสนุกสนานยังอยู่นะครับก็ยังสนุกสนานเหมือนเดิม อุ้ยเหนื่อย <laughs> อยู่ตรงนี้ก็ไม่รวย
สวัสดีค่ะ
อ้าว มาทำไมหนู
จะมาสมัครเป็นผู้ช่วยพิธีกรค่ะ
อ้าวแล้วหน้าที่เอ๊ะยังไง จะมาเป็นผู้ช่วยพิธีกร
ใช่ค่ะ
รู้จักคนที่ชื่อนักกล้วยเชิญยิ้มไหม
ไม่ค่ะ
ทำไมดวงตกเร็วเหลือเกิน อ๋อจะมาทำผู้ช่วยพิธีกร
ใช่ค่ะ
ไอ้คนที่จะมาเป็นผู้ช่วยพิธีกรมันก็ต้องมีความสามารถหลายอย่างต้องมีประสบการณ์มีไหวพริบแก้ไขสถานการณ์อะไรต่างๆได้หนูทำอะไรได้บ้างจ๊ะ
สามารถทำเสียงสัตว์ สามารถร้องเพลง แล้วก็สามารถทำเสียงเด็ก
ไอ้ตอนที่พูดเสียงสัตว์หันหน้าไปทางอื่นได้ไหม ทำเสียงสัตว์ได้
ได้ค่ะ
เลียนแบบเสียงสัตว์เนี่ยนะ ทดสอบดูก่อนถ้าหากว่าทำได้นะเดี๋ยวจะให้คุณอาแกพิจารณา ทำเสียงสุนัข สุนัข ตัวใหญ่ๆ เอาอีกเอาอีก เอากัดกันแล้วกัดกัน อันนี้กัดคนหรือกัดหมาเนี่ย <laughs> เอาเสียงตัวเล็กๆ ใส่มันจะคันหมัด <laughs> เข้าท่าดีเนี่ยหนู เดี๋ยวเอาลองทำเสียง เสียงหมูได้ไหมห
ได้ค่ะ
มูหาลำกินอ่ะ อันนี้หมูหรือลิง
หมูค่ะ
หมูนะ เสียงไก่เสียงไก่ เอ้คนเมื่อคืนยังอยู่ฮะ เอาทำเสียงเด็กอะเสียงเด็กเนี่ยเสียงหลานเนี่ย
เสียงอย่างนั้นเหรอคะทำได้แต่เด็กเล็ก
เอาเล็กๆก็ได้เอาเล็ก ไอ้เที่ยวเด็กเล็กๆ เข้าท่าดี <laughs> เอาทำเสียงไส้เดือนสิ
น้าลองทำให้ดูก่อนสิคะ
อุ้ยเด็กสมัยนี้เป็นอย่างนี้แล้วร้องเพลงได้มา
ได้ค่ะ
เอางี้ร้องเพลงดีกว่าสักเพลงหนึ่ง
ค่ะ
เพลงอะไร
ปะของปามี่ค่ะ
ปามี่ โอ้โหใครอยากฟังเด็กคนนี้ร้องเพลงปามี่ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ เอ้ยหนาแน่นหนาแน่นอ้าวโชว์เลย ปามี่
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรใครสายโลกมันเปลี่ยนไป มองไปทางไหนสวยงามกว่าใครทุกครั้งเท่านั้นก็ดูแปลกไปหัวเราะได้จนสุดทางโลกที่สดใส ทั้งวัน ฉันเห็นผู้คนมากมายไม่รู้ว่าใครต่อใครทั้งซ้ายทั้งขวาให้กันหลักกันทั้งนั้นรู้ไหมว่าวันสิ่งใดรู้ไหมที่เธอบอกกันฉันอารมณ์ดี อยากจะ ร้องดังๆพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอ กกัน อยากจะร้องดังๆคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมาย ฉันจะร้องให้ดังๆก็ฉันมันดีใจ ที่เธอมาบอกกันอยากจะตะโกนมันออกไปฉันขอแค่เพียงสักไว้ให้ฉันได้ทำหัวใจให้ฉันได้ร้องแค่ไปให้มันถึงบอกกับเพราะว่ามันสุขใจฉันขอร้องมันออกมาฉันสบายใจ ว่า
เยี่ยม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  ดีมาก ประเดี๋ยวหนูจะต้องเจอกับคุณ <coughs> อาชรินเขานะ แต่ว่าผู้ช่วยพิธีกรอย่าเลยเขามีคนทำอยู่แล้วนะจ๊ะ
แต่คนทำแหม ก็แก่แล้วเล่นกันมาตั้ง6 ปีแล้ว
พูดเหมือนตัวเองไม่แก่
ตกลง
เป็นไงครับคุณอา
ฮะ
พอได้ไหมครับ
ได้
จะรับไว้
รับครับ
โอ้ยแล้วผมล่ะ
ก็เป็นผู้ช่วยของผู้ช่วยพิธีกรอีกที
อ้าวทำไมแซงหน้าผมไปผมอยู่อันดับ3เลยนั่นน่ะ
ที่ถูกต้องแล้ว
โอ้ แล้วหนูชื่ออะไรจ๊ะ
หวายค่ะ
น้องหวาย ชื่อจริง
ปัญญาลิสา
เอ๊ะลูกสาวคุณอาชื่ออะไรนะ
ปัญชลีปัญชนิต
ปัน คล้ายๆกันเลยนะ นามกุลอะไร
เทียนประสิทธิ์
ชัดแล้วชัดแล้ว งั้น
วันนี้ยายไม่มาดูไม่ต้องพูดก็ได้
เอานันทนาครสิวันนี้ <laughs> ยายไม่มา
ยายไม่มา เป็นไง
ก็เป็นหลานคุณอาสิ
ก็เป็นหลานผมมาดิจะได้มาทำมาหากินด้วยกัน
ครับ อ๋อนี่กะปั้นให้เป็นนักร้อง กะจะเกาะหลานกินอีกแล้วว่ากันเถอะ
ใช่
โอ้ดีครับมีแววครับ
มีแล้วนะ เป็นยังไงมั่ง
เรียนอยู่ไหนลูกเรียนไหน
อยู่ร่วมฤดี International School ค่ะ
ค่าเทอมแพงไหม
แพงค่ะ
เป็นแสนเนี่ยนะ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้แต่ยายบอกว่าปีหนึ่งเธอเป็นล้านแล้ว
โอ้
เนี่ยตั้งแต่เรียนมาเนี่ย
ลูกผมก็เรียนอยู่ที่จิงเกอร์เบลคอนเวนต์ครับ สตรีวัดระฆังไง <laughs> เรียนโรงเรียนวัดอย่างเดิมเถอะลูก
เอาละลูกจะไปพักผ่อน
กัน
นะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ไปอาบน้ำกินนมนอน ไปเดี๋ยวลุงหานมให้กิน
ไม่ต้องค่ะ
อานาจะได้เป็นผู้ช่วยไง
ไม่เป็นไรค่ะ